สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณตัวเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ดมาเลแจกกันฟรีๆสดใหม่วันต่อวันรู้ก่อนออกกับสีสูตรง่ายๆค่ะ สูตรแรกค่ะจะเป็นหลักพันรองที่2บวกหลักหน่วยรองที่1หลัก10รองที่2บวกหลักหน่วยรองที่2หลักร้อยรองที่2บวกหลักร้อยรองที่3และหลักพันรองที่3บวกหลัก10รองที่3ค่ะก็จะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกทุกรอบยกมาทุกงวดไปสู่งวดต่องวดค่ะสูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนที่ตามกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการจับคู่หน้าคู่หลัง เพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น68คูณ64ค่ะเท่ากับ4352 40คูณ21ค่ะเท่ากับ840หลักพันไม่มีใส่เลข0ไปเลยค่ะ74คูณ83เท่ากับ6142เลขเดี่ยวที่ได้ค่ะจะได้เป็น0 3 1 6 5 2 8 และ 4 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น0บวก2เท่ากับ2 4บวก0เท่ากับ4 8บวก1เท่ากับ9และ6บวก4เท่ากับ10ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข0ค่ะแนวทางเลขที่ได้ค่ะจะได้เป็น4 3 5 2 0 8 4 0 6 1 4 2 0 3 1 6 5 0 1 3 2 4 9 0และ4838ค่ะในสูตรนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้าเต็มถึง3รางวัลใหญ่ด้วยกันนั่นคือ0316 2490และ0513ค่ะ ตัวเลขที่เข้าทั้งหมดนะคะก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ เอาละค่ะเรามาคำนวณตัวเลขเด็ดสูตรเลขเด่นรู้ก่อนออกแนวทางมาเลในงวดที่11มิถุนายน2568ก็ทำการจับคู่หน้าคู่หลัง เพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะก็จะได้เป็น50คูณ13เท่ากับ650หลักพันไม่มีใส่เลข0ไปเลยค่ะ24คูณ90ค่ะเท่ากับ2160และ3คูณ16เท่ากับ48หลักพันหลักร้อยไม่มีใส่เลข0ไปเลยค่ะเลขเดี่ยวที่ได้ค่ะจะได้เป็น0 1 4 8 5 6และ2ค่ะตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น2บวก0เท่ากับ2 6บวก0เท่ากับ6 1บวก0เท่ากับ1และ0บวก4เท่ากับ4ค่ะ แนวทางเลขเด็ดคู่ชุดที่เราจะจับคู่ชุดให้ก็จะได้เป็น06 50 21 60 00 48 01 48 85 62 26 14และ26 62ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะใครชอบตัวเลขไหนเรียงสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มกันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดบอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งนิ่งเน้นๆสูตรงวดต่องวดให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย